ถึงเนาะ
ขาวเนาะแมงเดือมเนาะ ต่อกับแดดโอ้ยเจ้า
<laughs> จังหวะบางเทื่อก็จังหวะ ถ้าค้อนตีเนี่ยยักค้อนตีมันบ่อยากพลาดจังบ่ ค้อนตี อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาอีกวันนี้ก็ทางสร้างเพิ่น ใส่ข้าวจน แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่ข้าวแล้วก็เอาสังกะสีขึ้นไป วัดแทก แล้วก็ใส่แป้นลมพี่น้องเอ้ย ใส่แป้นลมแล้วก็ มุงบัดนี้เนาะ เออ ลงมิดแล้วบัดนี้ โอ้สิลองเลยเนาะ มุงบ่ทันได้แล้วสิลองก่อนเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ เพิ่นอยากลองน้ำก๊อกเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นอยากลองน้ำก๊อกบ่สิงแล้วนี่ โธ่ บ่สิงแล้วก็นั่ง แย่งอยู่พี่น้องเอ้ยสบายดีบ่สิง โดยนั่ง แย่งกัน เฮือนน้ำก๊อกเนาะกระเทิบเป็นหยังก็เอิ้นน่ะ เอิ้นว่าหยังเอ่ยนี่เฮือนน้ำก๊อกบ่คือหยัง โกลา <laughs> เอ้อชื่อว่าจังไดวะ ชื่อเพิ่นน่ะ แนวหมูน้ำก๊อกเนาะ <laughs> แนวหมูน้ำก๊อกพี่น้องเอ้ย เออห่ม เฮ็ดห่มเฮ็ดเฮือนให้น้ำก๊อกพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ฝนมาเด้อเด้อบาดนี้เด้อ มาลองกัน หลังคาน้ำก๊อกบ่อสิงพี่น้องเอ้ยเนาะ อากาศมันร้อนอ้าวมาหลายมื้อแล้วพ่อ <laughs> อากาศร้อนอ้าวมาหลายมื้อแล้วได้นี่ โอ้ย เออ มีแต่มุง เป็นไง
มันขาดไป10 เซนเนาะ
ฮะ
มันขาดไป10 เซน
มันบ่ถึงบ่พ่อ
บ่ถึง
ฮะ
เออ
ถึงอยู่บ่
คนไล่เหลือ8 เซนอยู่ในระบบ
เออนึกว่า
แค่จังกะสีก่อนนะ
เออ นึกว่าบ่ถึงนะ
บ่แท้จังกะสีจังหารข้าว
เออ
ไปใส่ก่อนมันก็บ่ได้แล้ว เกิดพุดมันตกไปที่มันก็พลาดเลย
เออ
บ่ได้จังกะสีแล้วย้ายบ่ได้ จังกะสีกูมือมันบ่ได้เชื่อนะ
เออมันบ่เป๊ะปานใดเนาะ
เป็นแล้วสิ่งยังว่ามันมา
มันขนาดมันก็ลดลงน้ำเนาะ
ความกว้างก็จะลดลง
เอาข่าวซะได้เลยเฮ็ดใหม่อยู่พี่น้องเอ้ยเนี่ยมันตึงบัดนี่ แล้ว ฝนก็มาบัดนี้เอ้า สิใส่เป็นลมเลยบ่พ่อ
ใส่แล้วก็มุง ตัดหนังแล้วก็ไป
แหลดแฮง มัน ตกตามมวลเมฆบ่ฝน โอ้มืดมาแล้วทางอ่ะ อ้าวโธ่
จับไปดูสิ
ไปบ่ซิง จับดู
ตัดหนัง
แทกบ่แทกแล้วก็ตัดเอาเด้อบ่ สิโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็
โธ่ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว พอมันฮ้อนอ้าวหลายมื้อแหละให้ฝนตกลงมาแหน่ ดีงามพี่น้อง อ๋อโธ่ เอาห่มก่อนบ่แซน บ่ได้พี่น้องมันแหลดแห้งอยู่ดิ ฝนมาแล้วบาดนี้เครื่องของเฮา ฮุบเข้าในอีกแล้วบาดนี้เนาะ พิดอยู่บ่ตัวนี้พิดอยู่เนาะ
คิดอยู่คิดอยู่
พิดอยู่ โอ้ให้ฝนตกลงมาแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> ลองหลังคาใหม่เฮ้ยมาสิงี้นะ
ยังบ่ตกอยู่เนาะ
ลองหลังคาใหม่เฮ้ยมาสิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนกา มื้อนี้ก็คือสิ มาเอ้ยมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้ออื่นนี่ก็คือสิบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยบ้านบ่าวสิงห์เนาะ
เอ้าคือว่าบ่ได้มาบ่แซน
คือสิมาแต่มื้อนี้ <laughs> พอดีทางพระอาจารย์เพิ่นสิมามื้ออื่น
คือว่าสิบ่มาบ่แซน โอ
พาขึ้นไปเซโปนอีกว่าซั่น
้ เป็นเจ็บปูนอีกบ่
เซโปนจักคืนหนึ่งสองคืน
โดย
ก็สิได้มาแต่มื้อนี้ มื้ออื่นมันบ่ได้มา
มื้อนี้ก็ คือสิเป็น มื้อ มาเนาะ
มื้อมา <laughs> หมายมื้อสุดท้ายได้
<laughs> เอา บ่มื้อสุดท้ายมื้อมา
<laughs> มื้อมา
มื้ออื่นก็สิได้เดินทางขึ้นเซโปนเนาะ
มื้ออื่นสิเซโปน
ไปได้ว่าสิกินฮอดข่อยบ่ กินฮอดรถเอาเด้อ
<laughs> เหงาแล้วสิมาหาแล้วมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้มาพี่น้องเนาะพอดีทางพระอาจารย์เพิ่นสิเอาเครื่องไปแจก บ้านที่เฮาเข้าไปมื้อนั้นเด้
บ้านกุกกะนางบ่
วันตะนางอ่ะ
เซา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 
พอดีว่าสิเอาเครื่องขึ้นไปแจกเฮาไปเรากินนี่บ่มีเครื่อง
มาโลดมาโลด
พี่น้องเอ้ยเนาะ อาจสิขึ้นไปจัก คืนหนึ่งสองคืนแล้วก็จึงสิกลับมาหาบ่สิงเพิ่นบัดนี้
จัดเครื่องไม่ถ่าย
ก็ เวียกงานเฮาก็เบิ่งไปนี่แหละเนาะว่า อันใดเบิ่งไปก่อนพี่น้องเอ้ย ก็อาจจะได้โจ๊ะซะก่อน นำ อันเรื่องคนดอกคนดินก็ <laughs>
ควายบ่
โอ้มืดฝนมาแล้วเนาะว่าสิ โอ้ตกแล้วทางนั้นน่ะทางสวรรค์พู้น ทางอัน พู้นพี่น้องเอ้ย
มันก็ได้เกียนนี่แหละเกียนยังบ่ให้มันหนักซะ
หือ
แล้วมันก็ได้เกียนนี่แล้วขังว่าเกียนบ่ให้มันหนักซะ
โอ้คุณหน้าใสเนาะเห็นเนาะ
<laughs> เออ เอาเป็นลมใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มีหยังถ่ายคลิปเดียวบ่กินนะ
ถ้าว่าตัดทางครัวน่ะใครแน่เนาะพ่อ
เออ
<laughs>
ให้ตัดทางยาว
ทางยาวนี่บ่อยากไล่ปานใด
อิหยังนะ
พอดีได้เฮ็ดมาเฮ็ดแป้นลมเลยนี่ก็เนาะ อืม บัดเราเฮ็ดห้องน้ำเด้มันก็สิมันสิบ่พอมันสิบ่พอบ่พอแล้วเนาะเบิดเด้บัดนี้เนาะ
เอาโต4 เมตรโตมันบ่ทันตัดนี่เฮาเอามาใส่นี่พอดีเบิดเลยเด้
เออเนาะ
คนงาม
เออๆเอาใส่ตัวนี้แหละก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ตัวห้องน้ำบ่ทันได้เฮ็ดได้จังว่ากันตัวนั้น <laughs> เฮ็ดตัวนี้เฮ็ดอันนี้ก็เอาใส่ตัวนี้ก่อน <laughs>
คือบ่โทรเล่นนำเราแหน่ตาเป็นตาโปบ่ได้
เออ
เลี้ยงงัวเลี้ยงงัวของเรา ตาเป็นตาโปอยู่บ่ฮะ
อา
เลี้ยงงัว เอาไม่กินเหล้า ไม่กินเหล้า
มาเอาสิ อุ้ย โอ้ค้างหึ่งๆมาได้ได พี่น้องเอ้ย โอ้มืดกำลำแหล่มาเลยพู้
จับไปดูเนาะ
โตเกี้ยงเลยเกี้ยงกิน
โอ้ยมันก็
เป็นจั่งใดวะมันบ่เที่ยงบ่
ได้เสีย
<laughs> มันบ่เที่ยงบ่
เดี๋ยวเขาให้ท่านชินไปขึ้น ไปที่อย่างยังเพิ่นตื่น
แม่นบ่บ่สิกะ
เออ
ก็สิจับทั้งนั้น
<laughs>
เครื่องเที่ยวเข้าสากนะ
อ๋อโธ่ ฮ้อน ตกแน่นอนเลยมื้อนี้จังไดก็
เจ้าขึ้น
ได้ผลไม้นะ
เดี๋ยวเขาคน
ค้อนตีบ่ค้อนตีเฮาเอามาพี่
จะขึ้นมารถ
เอาแล้วเราว่าจะเจ้านี่แหละ
จะเย็นให้เจ้าจับ แปะจะไปตอกที่
อ๋อแต่ว่าตอกส่วนหนึ่งก่อนเนาะ โอ้
ขึ้นรถบ่เป็นหยังดอกของเฮานะ
ค่อย
เจ้าก็โตแนบใส่นี่รถแนบใส่
ให้มันมีน้ำหนักไปทางนี้เนาะ
แม่น
ทำนี่แล้ว
เอาจับ จับทั้งพื้น
มาขอจะจับรักขามั่งไง
เออ
รักขาละมั่งรักขามั่งบ่แม่น มาจับกัน
ใส่บาตรมาเช้านี้
ได้บ่ เพียงข้างหลังมันบ่ ได้บ่
จะเกี่ยวอีกแล้ว
ไม้ก่อนบ่ ว่า เอาแนวมาง่อยก่อนบ่ แนวมาง่อยก่อนบ่ โอ้ เอ้า มา ลงมาบ่บ่สิงบัด
แถวสิงแล้วตอกลงเทิงก็ไปยัง ตอกได้ว่าสิง
ลงมาก่อนบ่สิงบ่
ก่อนนะก่อนค่อยขึ้นจะก่อน เอาหอยมัน เอาไปลงมา
จับ
ยูไม่ได้เปอร์เซ็นต์
โอเค โอ้
เออยูมัน
หายจับได้บ่สิงเด้อ
นี่เด้อ ก่อน
จังว่าบ่ได้
โจ้เนาะ
เออ
โจ้ตอกเนาะ
อึบปาโธ่ โอเคอยู่พี่น้องเนาะ ถือว่าตอกตึบเข้าไปกัน <laughs> ถือว่าผ่านอยู่เนาะ <laughs> ช่างคนว่ากั้นใจอย่าไปเตะอยู่พี่น้อง <laughs> ลองมือก้อนเนาะ
ลอง ลองเลยแต่ก็
<laughs> โย
ลองตัวเศษมันน่ะ
เออ ว่ามันยังเป็นเล็กตะปูใหญ่อยู่เว้ยปกติก็เล็กตะปู
ผู้หา
ผู้หาเด้
เป็นตัว
อันนี้ตะปูหกมันใหญ่เลยนี่ เออมันก็ <laughs> ยังดีบ่แตกเนาะ <laughs> อันมือไปสั่งเล็กตะปูนะก็บอกว่าเอาเล็กตะปูหา เพิ่นว่าเล็กตะปูหาเบิดเอาเล็กตะปูหกได้เนาะมันดึงกันได้ทีเดียวว่าซั่นนะ
ได้จังหวะเพิ่นซะ
<laughs> อัน เออบ่มีก็คือว่าบ่มียำรถล่ะ เว้ยเนาะว่า บ่มีเล็กตะปู อัน หาก็ให้เอาหกเลยว่าซั่น แค่แต่ว่ามันบ่สูงเกินไปเนาะถ้ามันสูงเกินไปก็คือยาก ให้ขึ้น แม้มันอยู่ต่ำเราก็ตอกตัวนี้เลย เอ นี่บาด
สิ่งตัวนี้งัดเอาก็ ลงต่ำไป
มันต่ำบ่ มันสูงเกินนะอันนั้นเนาะ
มันดุขึ้นร้อนมันได้เส้นหนึ่ง
อ่า <laughs>
มุมสูงเด้อพี่น้องเด้อมุมสูง
โอ้มาหลังได้มุมสูงด้วยเนาะ
มุมสูงได้ว่าแต่ได้ข่อย
บ่ดอกกันนี่
<laughs>
<laughs>
เปิดมุมสูงนำกันเด้อพี่น้อง โอ
โอ้
้
ข้างหึ่งมาเลย
โอ้ยบัดนี้เด้อข่อยสิมุมต่ำบัดนี้
<laughs> เออมุมต่ำได้บ่เนี่ย
คือห้างอยู่เนาะป๊าพุ่นมืดนัวอยู่พุ
ตกได้ทางนั้นน่ะ
ป๊าเนาะ
ทางบ้านเฮาตกได้ทางบ้านเฮา
เรียบร้อยแถวบ้านเฮา
นั่น
เฮ้ย เทบ่สิง
<laughs> หายไปเลย
เอ้าตกเชื่อแล้วจักบ่
<laughs> ต้องเสียเลย
บ่อื่นหลุดนะ ว่าสิ
ตกที่เชื่อว่าสิงยำจักนะกิน
เออ <laughs>
แต่ว่ามันบ่สูงปานใดเนาะ
อืม
ธรรมดาอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
พอดี
โอเคบาดนี้
ถ้าสูงเกินไปนี่ห้วยสั่นคือกันเด้
อ่า
ใช่แล้วเพราะว่าพอสร้างเราเคยขึ้นอยู่สูงกว่านี้ก็ขึ้นมาแล้วแล้วว่ะ
<laughs> ได้อยู่ได้ขาสั้นหน่อยนึงเนาะ
จัดเลย เออคันใส่คันใดวะอยากคันใดเออ
<laughs> เอ อ
ว่าจริงเจ้ามันเด้อว่าจริงเด้อ
อ่า
เจ้ามันเด้อเจ้าเด้อ
แต่บาดนี่ เป็นมุงบ่พอบาดนี้
ใส่ขอบข้างเนาะ อ๋อฝนตกเด้อฝนเฮาพู้อ๋อใส่บ้านเฮาพู้ ตกแล้วเป็นตาลงพู้
ตกแล้วทางน่ะ
กำลังสิมาหาเงินว่าสิพี่ละบาด
โอ้ข้างหึ่ง
ข้างหึ่งอยู่เนาะ
โอ้เจ็บคากบานยังบาดนี้ โอ้ย เนาะให้ไล่ห้องน้ำอยู่นี่อันได้สำนี้เลยคักรถนี่ ห้องน้ำก็สิเฮ็ดไปซี่ได้พี่น้องเอ้ย
2 เมตรคือกันบ่2 เมตรคูณ 2 เมตรคือกันบ่
<laughs> แม่นเอาไปซำนี้เลย
เสาไม้อีกเนาะ
แต่ว่าประตูน่ะประตูยางคือเก่านั่นแหละมันจังสบาย
ถ่ายความสูงให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ
แต่ตะปูห้าเฮาคือมีอยู่บ่ว่าสิ ไอ้ตะปูสี่เฮาไอ้ตะปูห้ามีอยู่ใด คือเคยซื้อมาอยู่ ฮะ
เก็บไปจัก
บ่มันจะอยู่ถุงยางตัวนั้นน่ะ มันจะอยู่ในถุงยางได้บ่สิ ปู
ต้องหาเบิ่งว่าสิ
เอออยู่ในแก๊สนี่เด้นี่จ้ะนี่บ่ นี่บ่ มันก็คือ มันก็อยากคือกันได้ อยากซ้ำกันได้หนึ่งดอกแต่ว่าตัวนี้บ่
เอามาห่มนะแค่นี้ ต้องขึ้นเนาะ
โอ้อาหารในง่อยมาให้เลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยาก <laughs> โอ้ตั้งบ่แม่นแต่คนเลยพี่น้องเอ้ยอยากอยู่ห่มรถแกอยู่ห่มมันคือกันได้ <laughs> เออ นี่ห่มได้เดี๋ยวกับหัวซุกกับมาพี่เนาะ <laughs> โอ้เนาะ ว่าแต่คนอยากอยู่ห่มพี่น้องเอ้ย
บาดนี้เนาะ
เด้อตั้งมันดีๆเอาทั้งใหญ่มันลงเจ้าน้อยทั้งน้อยก็ได้ทั้งใหญ่บ่มันไหว เอาทั้งใหญ่นะลง
ทำไปทีนะ ทีนี้จะป้า
ได้บ่
จับบ่อ่ะได้แล้วว่ะ
กระดิ่งเด้อ เอาได้แล้วว่ะ
เตะแล้วกัน
ได้อยู่กันเนาะ
<laughs> ได้แล้วว่ะ
โอเคไล่ก็ได้แต่เนาะ
อ่า ยาวเลยบ่ตัวนี้ ขึ้นยาวเลย
จับก็ได้นะเนาะ
ไปดิชื่ออยู่บ่
ตำลงไงงัดจังสี
เอา
ต่ำลงนิดนึง อากาศร้อนสิแฮงอยากงอไว้เพิ่นเนาะ
มันเหลื่อมตา ตอกไปถึง
สังกะสีสังกะสีสีขาวเนาะแม่งเดือมเนาะ
มันบ่ถึงเนาะ
ต่อกับแดดโอ้ยเจ้า
จังหวะบางเทื่อก็จังหวะ ถ้าค้อนตีเนี่ยยักค้อนตีมันบ่อยากพลาดจักบ่ ค้อนตี
ยังตัวนี้ คนตีเขาตอกปูนอย่าพลาดได้
โอ้จริงมันเดือขึ้น
ค้อนตีกะ
ตำลง
ค้อนตีอันว่ายี่ห้ออันว่าคือสวรรค์บ่แซ่นนั่นก็ ตอกดีอีกแล้วนั่นก็ได้โอ้เนาะว่ะ
มีแล้วก็ดีบ่
มียี่ห้อคักแน่
โอ้จะเที่ยว
เอาไปตอกเลยตะปูนี่โอ้ยจับดีคือผู้ชายนี่
นะ
บ่ได้โคตรจังนี้
โอ้
อ้าวไอ้นี่มันเป็นน้ำเปื้อนประตูอีกไอ้เปื้อนหัวมันอีกได
โอ้
บ่ได้โคตรจังนี้ตอกเลยตะปูนี่
ตัวมันเป็นเล็กอะอยู่ขึ้นอีกหน่อยนึง
มีส่วนเนาะ
เอามีส่วนไหน
เออครับ
อันถึกเล็กบ่นั่นแหละมันก็มื่นเด้ มันมื่นมันก็
มันดูดได้ตัวเขา
เออว่ะ ซื้อไปให้น้องใส่พลนั่นเด้ซื้อไปให้น้องใส่พลอยู่บ้านเนาะนะ คนตีนั่นน่ะแต่ว่าราคามันก็สิแพงกว่ากันแน่ แต่ว่าตอกนี่โอ้ยบ่ได้คดเด็กตะปูนี่ ตอกนี่ลิบปุ้ยปุ้ยแล้วแหละ
เห็นตาทำข่อย เห็ดวินเด้อตัวไหน
เป็นวินจังได๋ใส่แว่นตาดำอยู่กะ
โอ้แว่นตากับวินเฮือนได้บ่เสียเลย
เงียนลายบ่
แว่นข่อยก็เอาบ่อยู่บ่
เล็งนำเพิ่นหลายนะนี่
เล็งน้ำบ่ช้างน้ำแล้ว ชื่อแล้วบ่เหรออย่างไรเล็งน้ำบ่ช้างน้ำกิน
เป็นอีก
หัวน้ำแล้วก็งามดีดอกเนาะหัวน้ำก็
เฮ้ย
คักอีหลีว่ะอันนกก๊อกแล้วนี่แหละ
จะเหมาะอยู่เนาะ
ปลูกห่มไว้ได้แต่เก่าน่ะปลูกห่มต้นไม้ไว้นี่บ่ได้เฮ็ดน่ะ
กูหมกม่วงเนาะมาปลูกเนาะปลูกกล้วยเนาะ เนาะท้องหน้าเนี่ย ปลูกกล้วย โอเคกูหมกกล้วย ปลูกกล้วยใช่
แล้วมาใหญ่แล้วบ่
ขึ้นมาเนี่ย บ่แน่นแน่เนาะ
โอ้ คักเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ อ๋อผักปัญญา
งามๆเนาะ
สีตะมุตะม้อยอยู่บัดเนาะ อ๋อคักแท้นี่ ปรุงแล้วบัดเนาะว้าว ครับ คือเป็นภาษากระแต่งหน้าแต่งตาให้นะเนาะ ครับแต่พี่น้องเนาะสำหรับที่นี่ก็ลำลาไปก่อนเนาะ ทีมงานพอสมควรแล้วพี่น้อง
เอาพี่น้องเอ้ยรอเบิ่งติดตามบัดมุงพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ กำลัง ใส่แป้นลมพี่น้องเอ้ยเนาะติดตามเบิ่งบัดมุงเด้อสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย เนาะ ติดตามเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ขอลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่ เนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย